คำศัพท์บทที่ 13 수요일 수요일 วันพุธ 목요일 목요일 วันพฤหัส 금요일 금요일 วันศุกร์ 토요일 토요일 วันเสาร์ 오전 오전 ช่วงเช้า 아침 아침 ตอนเช้า 오후 오후 ช่วงบ่าย 저녁 저녁 ช่วงเย็น 밤 밤 กลางคืน 어제 어제 เมื่อวาน 오늘 오늘 วันนี้ 내일 내일 พรุ่งนี้ 모레 모레 เมื่อรืน 지난주 지난주 สัปดาห์ที่แล้ว 이번 주 이번 주 สัปดาห์นี้ 다음 주 다음 주 สัปดาห์หน้า 지난달 지난달 เดือนที่แล้ว 이번 달 이번 달 เดือนนี้ 다음 달 다음 달 เดือนหน้า 작년 작년 ปีที่แล้ว 시간 시간 เวลา 누구 누구 누가 누가 ใคร 무엇 무엇 อะไร 언제 언제 เมื่อไหร่ 어떻게 어떻게 อย่างไร 얼마 얼마 ราคาเท่าไหร่ 얼마나 얼마나 จำนวนเท่าไหร่ 왜 왜 ทำไม 어느 것 어느 것 อันไหน 몇 몇 กี่ 부터 까지 부터 까지 ตั้งแต่ ถึง 캐다 캐다 พับ 접다 접다 พับ 고치다 고치다 ซ่อม 수리하다 수리하다 ซ่อม 기르다 기르다 เลี้ยง เพาะปลูก 키우다 키우다 เลี้ยง เพาะปลูก 끊다 끊다 ตัด 자르다 자르다 ตัด 끌다 끌다 ดึงลาก 당기다 당기다 ดึงลาก 나르다 나르다 ขนย้าย 옮기다 옮기다 ขนย้าย 보호하다 보호하다 ป้องกันรักษา 지키다 지키다 ป้องกัน 복잡하다 복잡하다 แน่นแออัด 붐비다 붐비다 แน่นแออัด 부족하다 부족하다 ไม่เพียงพอ 모자라다 모자라다 ไม่เพียงพอ 비롯되다 비롯되다 เริ่มเริ่มต้น คำศัพท์บทที่ 14 시작되다 시작되다 เริ่มเริ่มต้น 뽑다 뽑다 เลือกถอดถอน 고르다 고르다 เลือกถอดถอน 절약하다 절약하다 ประหยัด 아끼다 아끼다 ประหยัด 제외하다 제외하다 หักออกลบออก 빼다 빼다 หักออกลบออก 집다 집다 หยิบคีบจับ 잡다 잡다 หยิบคีบจับ 치우다 치우다 จัดเก็บกวาด 정리하다 정리하다 จัดเก็บ 가깝다 가깝다 ใกล้ 멀다 멀다 ไกล 가늘다 가늘다 บาง 굵다 굵다 หนา 가입하다 가입하다 เข้าร่วม 탈퇴하다 탈퇴하다 ยกเลิก 게으르다 게으르다 ขี้เกียจ 부지런하다 부지런하다 ขยัน 계속하다 계속하다 ต่อเนื่อง 그만하다 그만하다 หยุดทำ 빌리다 빌리다 ยืม 갚다 갚다 คืนให้ 늘다 늘다 เพิ่ม 줄다 줄다 ลด 넣다 넣다 เอาใส่ 꺼내다 꺼내다 เอาออก 받다 받다 รับ 던지다 던지다 โยน 조용하다 조용하다 เงียบ 떠들썩하다 떠들썩하다 ส่งเสียงดัง 떼다 떼다 ดึงออก 붙이다 붙이다 ติดแปะ 맑다 맑다 แจ่มใส 흐리다 흐리다 ครึ้ม 모자라다 모자라다 ขาดไม่เหลือ 남다 남다 เหลือ 바쁘다 바쁘다 ยุ่ง 한가하다 한가하다 ว่าง 수입하다 수입하다 นำเข้าสินค้า 수출하다 수출하다 ส่งออกสินค้า 슬퍼하다 슬퍼하다 เศร้าใจ 기뻐하다 기뻐하다 ดีใจ 쓰러지다 쓰러지다 ล้มลง 일어나다 일어나다 ลุกขึ้นตื่นนอน 열다 열다 เปิดประตู 닫다 닫다 ปิดประตู 위험하다 위험하다 อันตราย 안전하다 안전하다 ปลอดภัย 입다 입다 ใส่เสื้อผ้า